สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระ ทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับทุกๆวันแบบนี้กับแอดมินจะนำสาระข่าวสารที่เป็นประโยชน์มาพูดคุยให้กับ พี่น้องผู้ที่ใช้แรงงานพี่น้องผู้ประกันตนทุกท่านทุกคน ความรู้ต้องรู้ต้องทราบ ข้อยกเว้นการรับเงินกรณีชราภาพ มีเงื่อนไขอะไรบ้างหรือมีข้อยกเว้นอะไรกันบ้าง หากว่าด้วยเรื่องของเงินชราภาพสำนักงานประกันสังคม ผู้ประกันตนหลายคนหลายท่านก็ย่อม ต้องให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นเรื่องเงินชราภาพของตนเอง แล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงาน ของคนประกันสังคม ซึ่งทุกคนที่ทำงาน ส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นจะไม่นับงวดเงินสมทบ ซึ่งในกรณีที่ส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นไป ผู้ประกันตนทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างด้าว นะครับจะมีเงินเก็บออม เป็นเงินกรณีชราภาพจากสำนักงานประกันสังคมและได้คืนแน่นอน ประเด็นเรื่องนี้ทำให้ผู้ที่ใช้แรงงานหรือผู้ประกันตนสงสัยว่า เงื่อนไขข้อยกเว้นการขอรับเงินชราภาพมีอะไรบ้าง มีข้อยกเว้น อะไรบ้าง เรามาทำความเข้าใจ ผ่านคลิปนี้ เพื่อจะสื่อสารให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งครั้ง สำหรับเงื่อนไขการขอรับเงินชราภาพ ประกันสังคมไม่มีเงื่อนไข ที่จะไม่คืนเงินชราภาพให้กับผู้ประกันตนกันนะครับ ย้ำประกันสังคมไม่มีข้อยกเว้นไม่มีเงื่อนไข ที่จะไม่คืนเงินชราภาพให้กับผู้ประกันตนที่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยไม่ว่าจะเป็นแรงงานต่างชาติกันนะครับ คืนให้หมด ต้องตอบแบบนี้ การคืนเงินชราภาพให้กับผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือแรงงานต่างชาติ หากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบ ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นไป ผู้ประกันตนทุกคน จะได้รับเงินชราภาพคืนทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนคนไทยแรงงานต่างชาติ ทุกคน เพราะว่าเงินชราภาพ ทั้งหมดเป็นเงินของผู้ประกันตนเอง นะครับ ซึ่งหากผู้ประกันตนคนไทยหรือแรงงานต่างชาติส่งเงินสมทบ ระหว่าง1งวดไม่เกิน12งวด ผู้ประกันตนจะได้รับเป็นเงินกรณีชราภาพเป็นเงินบำเหน็จเป็นเงินก้อนคืน เฉพาะส่วนของผู้ประกันตนที่ส่งสะสมทุกๆเดือน นะครับ หากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบระหว่าง12งวดแต่ไม่เกิน180งวด ผู้ประกันตนก็จะได้รับเป็นเงินบำเหน็จเป็นเงินก้อนชราภาพคืนในส่วนของผู้ประกันตนที่ส่งสมทบทุกๆเดือน1ส่วน ส่วนบริษัทสมทบให้กับผู้ประกันตนอีก1ส่วน และยังได้รับส่วน สมทบรวมถึงเงินรัฐบาลอีก1ส่วน และหากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบเกิน180งวดขึ้นไป ผู้ประกันตนจะได้รับเงินชราภาพเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิตก็ขึ้นอยู่กับเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายขึ้นอยู่กับงวดเงินสมทบที่ส่งกันนะครับ ซึ่งงวดเงินสมทบของผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบไม่จำเป็นจะต้อง ส่งต่อเนื่อง นะครับเว้นช่วงส่งก็ได้ เว้นช่วงส่งก็ได้ นะครับไม่จำเป็นส่งเงินสมทบต่อเนื่องไม่จำเป็นส่งเงินสมทบจนถึงอายุ55ปีก็ได้ จะได้คืนทั้งหมด นะครับ เน้นกันนะครับหากผู้ประกันตน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนแรงงานคนไทยแรงงานต่างชาติ จะได้รับเงินชราภาพคืนทุกๆคนเลย ถึงแม้ว่าผู้ประกันตนจะส่งเงินสมทบต่อเนื่องก็ตามไม่ต่อเนื่องก็ตามเว้นช่วงส่งก็ตาม ทิ้งช่วงส่งก็ตาม จะถูกไล่ออกจะถูกเลิกจ้างด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม นะครับ หรือพ้นสภาพ ที่ไม่ได้ส่งเงินสมทบติดต่อกัน3เดือนที่ไม่ได้ส่งเงินสมทบ9เดือนภายใน12เดือน สำหรับผู้ประกันตนมาตรา39ก็จะได้รับเงินชราภาพคืนทุกบาททุกสตางค์เช่นกัน ไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้น นะครับเน้นนะครับไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้นผู้ประกันตน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยแรงงานต่างด้าว แรงงานต่างชาติได้รับคืน ทั้งหมด หากมีเงินชราภาพอยู่ในระบบประกันสังคม นะครับ ทายาทก็จะได้รับ เงินกรณีชราภาพคืนในกรณีที่ผู้ประกันตนเสียชีวิตลง นะครับเสียชีวิตลง มีหลายคน มีหลายท่าน ไม่ทราบเรื่องนี้ ทำให้เงินชราภาพตอนนี้อยู่ที่กองทุนประกันสังคมก็น่าจะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ซึ่งช่วงหลังนี้ประกันสังคมก็จะมีหนังสือ แจ้งไปยังที่บ้านของท่าน แจ้งไปยังที่บ้านของผู้ประกันตนที่อยู่อาศัยของผู้ประกันตน มีจดหมายจากประกันสังคมนะครับ เมื่อถึงคราวที่ผู้ประกันตนได้รับสิทธิ์เงินชราภาพคืน จะส่งไปยังนะครับที่บ้านของผู้ประกันตน เมื่อผู้ประกันตนได้รับจดหมาย ให้ผู้ประกันตนไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคม เพื่อขอรับเงินชราภาพคืนนะครับ ติดต่อสำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ ภายใน 2 ปี หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับข้อสงสัยกับคำถามกลับประเด็น ที่มีคำถามค่อนข้างเยอะ เงินชราภาพจะได้รับคืนมีเงื่อนไขข้อยกเว้นอะไร ประกันสังคมไม่มีข้อเงื่อนไข ไม่มีข้อยกเว้น ผู้ประกันตนจะได้รับเงินคืนทุกบาททุกสตางค์หากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นมา ไม่ว่าจะเป็นคนไทย ไม่ว่าจะเป็นแรงงานต่างด้าว จะได้รับคืนกันนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดส่งต่อได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube HR Channel ให้กับช่อง YouTube คนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้สวัสดีครับ